สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ ยามความแรงเด้อพี่น้องเด้อไฟฟ้ากระดับเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง เบิ่งท้องฟ้าฝนเสาตกพี่น้อง ท้องฟ้า แจ่มใสพี่น้อง ตาอ้นเห็นหยังเด้นี่
กินข้าวจ้า
<laughs> การคมกินข้าวพี่น้อง
หิวข้าว
ไฟฟ้าดับเนาะ
อืม
ไฟฟ้าบ่มา
กินกับม่วงม่วงกวนไปหน่อยหนึ่งแล้วก็
โอ้ยเจ๊จะมาแย่งใส่นี่มันซะ
เจียวปลาแดก ตัวเหม็นเจียวยังก็เฮ้ย
เจ็บแมงดา
แมงดา
แมงดาเศร้านี่แหละ เป็นได้แซ่บบ่เขาสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
แล้ว ตำกัน
ทอดเอ็นเนาะ
ทอดเอ็น กินท้องท้อง
อยากเข้าเลยพี่น้อง เขาก็บ่ได้หนึ่งซ้ำ
เขาหุงข้าวอะ
แต่อุ่นเออแต่อุ่นหุงข้าวเนาะ เห็นไว้ก็ทอด
หุงข้าวแล้วจังหวะขัวชีสแล้วก็ตำแตง
อืมอืมอืม
เอ้ยทอดเอาทอดเอา ทอดกรอบๆหน่อยนะ
ทอดเอ็นเนาะ
อืม
เออเป็นนั่นก็ได้ซะ <laughs> ตาอ้นเอ้ย
ดู
อยู่เขาเนาะ
ตามอีกสิบพัน พันหาพัน
ไม่เท่าน้อยเยี่ยงเนาะ
อืม
อืม
ไม่น้อยเลี้ยงไว้ อันนี้จะไปเห็นงานให้เรา
ยิ่งน่ะก็ยังฟันแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ไฟผ่าดับก่อนมาแล้วฝนก็อ้าใส่ ว่าสิยิงมันแล้วแหละ
มันเป็นเท่าน้อย
เหลือน้อยเดียวนึง
เลี้ยงแม่เจ้า หลายอย่างนะ
มื้อนี้บ่
เนี่ย ตำ เผอ น้ำกับพี่นม
อืม
สามอย่าง พัฒนาแล้วจะเพจงานให้เรา
<laughs> บ่ยากดอกก็ว่ามื้อนี้แล้วดอกพี่น้อง ฝนตกใส่สิ อืมน้องลุงสบายดีพี่น้องนะลุง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีลุงป้าเหรอวะ สวัสดีป้าลุง
อืมเฮ้ยปลาลุงจะเป็นเล็กน้อย ยังน่ารักเข้าใจบ่ลูก อืม
มือตื้อๆอยู่พี่น้องเอ้ยจักเสร็จหยังก็เป็นหรือบ่นี่
จะไปที่ป่าลุงเลยสิ
แกยังทุกคนเนาะ
ไฟก็มานะแม่เนาะ สิถ่ายจนไฟมาแล้วก็ต้องอุ้งกับสิเย่เลยเนาะบัดเนาะอยู่ตรงลง
บอย
ไปค่ะ
เย่เย่ เย่
แต่เพิ่งอันนี้เนาะ
อืม สิมาขัวสิ้นแล้วก็ตำ
อีปะเราก็เอาถ่านใส่ไปจ้า
เอาถ่านใส่เตาพี่น้องตัดสอบถ่านก่อนวิธีตัดก็เอาไฟตัดเลยพี่น้อง
อืม
ดีเลยเนาะ
ไฟกระดับพี่น้อง
ไฟตัด
ไฟดับนานนาน
ไฟตัดสายยางเลย
เฮ้ยได้เอากระติกน้ำมาอยู่บ่ฮะ
โอ้ยลืมเลยเด้
โอ้ยไปเอาเด้อ
ลืมเลย อีแม่เราก็กินข้าวอยู่พี่น้องอีแม่เราถือไฟโค
มาได้ไหมลุง
มันก็สีเหลืองเลยด้วยจ้า
เอาไปไฟผ่าออกมา กับปันปันกับน้ำบ่ไปใส่น้ำบ่ได้อย่างนี้หรอ
ลำบากดิ ลำบาก
นั่นแหละ
ถ่ายผ่านรับนั่นเยอะลำบากนะ
อืม
คนทำขาดแสงสว่างนะพี่น้องเนาะ ก็ที่ยากอยู่แล้ว
เจ้าเคยอยู่ใต้ตะเกียงบ่เคยอยู่มาแต่ไหน
เคยอยู่แต่มันแต่อดีต
เออ
เคยอยู่ตั้งหลายปีเด้อ
คอยแต่น้อยๆจนซ้ำ
ไปนอนฮะ
สิบห้า
ไปนอนฮะจักปี
สิบเอ็ดปี บ่แม่นแต่น้อยๆจนประมาณ
จะไปอยู่ไส จะไปอยู่ไส
ประมาณสิบเอ็ดปีแหละพี่น้องเห็นบ่
สนามชัยนี่
อืม
อืม
ขอให้ไหลในแต่ก่อนคอยอยู่
สนามชัยนี่บ่มี
ใต้ นำพี่น้อง มาสิมา เล่าเรื่องอดีตพี่น้องบัดนี้ เอาพี่น้องเอ้ยตาอ้นก็สิ นั่นเนาะบัดนี้
แม่วิธีเปิดไฟฉายนี่เหรอ
เด้ไป
เพื่อห้อง
ไป
แม่
ดับทุ่งหนึ่ง
โดนเนาะ
แม่วิวิธีเปิดไฟฉายยังไง
อย่าไปบังลูก มาเนี่ย
อย่าบังปลาลุงลูก
แม่วิธีเปิดไฟฉายยังไงเปิดไม่ได้ อ้าว
เอ้ย นางกระดึบดงเอ้ย
เป็นไงอิ่มแล้วบ่
แย่งหักเลย
โอ้ยอิ่มแล้ว
แซ่บบ่กับข้าวมื้อนี้
โอ้แซ่บ
บ่เฮ็ดให้กินน่ะแซ่บแม่นบ่
แซ่บโอ้แซ่บ
สิให้กินตลอดเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ยให้กินแซ่บ ตำเจียวแซ่บ
อ้าว เราเรื่องอดีตอะไร
ตะกี้แต่ก่อนตาอ้นบ่มีไฟฟ้านะพี่น้องเอ้ย สักปีน่ะอ้น แต่ยังน้อยเอา
ปล่อยให้อยู่มีไฟฟ้านะประมาณ เคยอยู่ปสาม
แต่ได้เคยนะเกิดน้อยๆก็ใส่ไฟฟ้าเลยบ่
อืม
เจ้าอะไร อืม
คอยหูความมากกับมีไฟฟ้าเลยได้ พอจะไปใส่ตะเกียงไปอยู่น้ำพอ
อืม
พอเอาเมียใหม่ เมียแม่นุ่ม บ้านน่ะไฟฟ้าพันฮอด
บันดอนแม่นบ่
บ่ เมียเราคนบันดอนแต่เมืองสองคอนอยู่ปักซองละหาน้ำบ้านโชคไซ
สองคอน ก็
ทางเขาอันละหาน้ำ
ไปอยู่ในจักปี
อยู่ห่วยอยู่ในโพสองปีคุณบอก
อยู่กันบ่
อ๋อ ไม่ใช่ภาพสูบน้ำบาดาลนั้น
กอกนอก
อืมแต่ยินน้ำกอเพือง หมุนกองเพืองหมุนเข้าไปเห็ดผำ
เจ้าอะไร
เออ
เขาสิว่าตัวอ้นมาใช้หมเห็ดนี่เนาะ
อืมตัวดำๆกับนางมน
ตัวใครคืออ้นพี่น้อง
หาลี่ คอยหมักหลิ่นน้ำปลาหยาคิว เห็ดเฮือนอยู่น้ำปลาหยาคิว กับในต้นกล้วย
บ่
กับหมู
ไปกันเด้อ
ม่วนม่วนได้ตอนยังน้อยบุยผ้าคือว่าม่วน ไปหาคุดกิโล ทางขี้ซี่
อืม
ขาย
โอเค
เจ้าเคยทางขี้ซี่บ่
บ่ มีแต่ไปหาไหลแมงแคง
ไปไปทางขี้ซี่
ตีตะกะแตน
ลงป่า
ยิงกระป๋อม <laughs> ผู้ชายกับแม่ยิงบ่คือกันนะพี่น้อง
เออ
ผู้จีหล่อกับบ่กับปานใดแต่น้อยๆมีแต่ไปหาไหลไตตะกแตน
เอาคุณยิงกับคุดกิโล คุดกระปู
ตีตะกะแตน
หางัดเขียด
แม่นหาเขียด
อืมหาหน่อไม้
หาเขียดนี่ครับอืม หา
ทางขี้ซี่ขาย
เบ็ดกบ ใส่เบ็ดกบเคยใส่
ได้ได้ขายขี้ซี่นะ ไปดินบุญ
อืม
บุญแต่กี้ทำบุญปางใดกะเพิ่นสิมีเทคมีห้านเด้ เอออย่าบ่เคยเขาไปเต้นบ่ เขาสิอ้อมวงค่ะ
เคยอยู่แต่ข่อยยังน้อยบ่
อ่า เขาไปเต้นซื้อปี้เขาไปหันเขาเปิดเพลงว่าดังๆแต่เขาไปเต้นทางในนะ
เต้นแล้วเนาะมัน เต้นไปแล้วจะเต้น
เออเขาไปเต้นแล้ว
แบบนี้บ่
เขาไปน้ำหมูแล้วเต้นบ่เป็นแล้วยกเธอผิดแล้ว <laughs> เพลงตะกี้ชวนมากเขาใส่แต่เพลงแดนๆนะเพลง
แม่ แม่เราอยากไปหาเลยนะ
เพลง
เออ
อยากไปบ่ได้
ไปหนังหืม
อยากไปเล่นน้ำ
ต้องไป เจ้าได้ใส่
เออ
เราก็บ่รู้แหละ
ตุ๊กตาบาร์บี้เห็นบ่
เออ
ตัดดับ
เออตุ๊กตาบาร์บี้เพลงนั้นแหละ <laughs> ดังไทยอยู่ใช่กะ
<laughs> เออ กับเธอเป็นไข่นักค้าเหรอ
หลายเพลงอยู่แหล้ว
เ
บุญปังแล้วเขาจะเปิดดอกเพลงฮะ
ธอ
บ้านได้ก็มี เพราะว่าจะอ้อมผ่านะ บางหม่องก็เข็นห้านขึ้น ไปเต้น จริงๆมันก็เต้นอยู่รุมกับบุคัก มันเต้นน้ำหมูหันหลายๆคนนั้น
ที่จริงมันก็ดังถอกันแหละแต่ว่าซื้อปี้เข้าไปซื้อเนาะ
เออ
นอกก็เต้นได้คือกัน
คนเฮาก็ซื้อเสียเงิน
แต่ว่าอยากไปอวดนะพี่น้องเต้นในเวทีอาศัยว่า
มันได้มันได้ตำกัน
โอ้ยคอยนี่
<laughs> หมู่พวกได้ตำกันบักอันนั้นอีอันนั้นอีอันนี้
<laughs>
ผู้บ่าวผู้สาวตำกัน
ตามกันเนาะ ถ้าแบบเป็นผู้ชายก็เหยียบตีนกันแล้วก็ตีกันเลยพี่น้องเอ้ย วัยรุ่นช่วงนั้นนะ
มันตีกันอยู่ได้ส่วนไหม
ตีกันได้บุญบานนอกนามีเทคแล้วก็ตีกัน
มันดีอย่างหนึ่งก็คือ
เอาลัดมากระตู
ที่มองว่า เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่บริจ้างตะกี้
เออ วานกัน
วานเอา
อืม
เพื่อนเจ้าแล้วแล้วก็ไปเพื่อนนัดเพื่อนแล้ว
แล้วก็ขาเป็ดขาไก่เนาะ
มานั่ง อืมขาเป็นขาไก่สู่กันกิน
คือกัน
ใบจ้างตะกี้ นี่มองไงอ่ะ
อืม
แต่พี่ปอบได้แล้ว
นั่นแหละแต่เก่าข้อยยังเคยเห็นพี่ปอบ
อืม น้องคอยน่ะ ถึกพี่ปอบกินคนหนึ่ง ลูกเมียใหม่
เพิ่นเสียแล้วเหมือน
โอ้ก็เสียเลยเนาะ เขาบ่เสียกันใหญ่เป็นสาวแล้วงามเปิ้นเวินแล้วอืม
โอ้ผู้หญิงของเพิ่น
อืม อะไรลูกสี่คน กับแม่มาฮะ
ปอบหลายเด้
เหลือสาม แล้วเขาเล่นคล้องกันกระลาย
แบบคนโซ่นี่มันกินให้ง่ายเนาะ
อันนี้เคยเห็นกับตาเฮ้ย
อืม
บ้านนะ
มันเฮ็ดอะไรนะ อีปอบนี่
อืม เอ้ามันก็ขึ้นมากิน ขอกินเขา คน ขอกินน้ำเนี่ยเด้อ ก็มากินน้ำแล้วก็ส่องเห็นน้อง ส่องเห็นน้องคอย แล้วก็เอามือแหละไปไกว แล้วคนข้างเฮือนนะเราก็เป็นหมอดูบัดนี้เราแนมมาเราก็เห็น แล้วเอิ้นเอิ้นใส่พ่อคอย
โอ้
ตายตายอย่าให้เขาจับอูลูก แล้วก็ปะแล้วก็ปะมึงอ่ะ
แล้วก็ไปไป
แล้วก็ไป
คนของคนแต่งหน้า
ทำมาแล้วก็ไห้ เบิดคืนไห้จนแจ้ง ผู้ที่สี่โมงเช้าก็ตาย
โอ้
สี่โมงเช้าก็ตายไปห้องหมอไปทัน ตับข้างในเปื่อยเบิด แล้วก็คอยเห็นคนน่ะก็เจ้าเห็ดเล่นโค้งกันค่ะ เอาตะปูออกจาก อันนะทางในอัน ใส่นะ
อืม
กับใบไม้ หนังงัว เป็นเจ้าย่านเลยตะกี้ เดี๋ยวนี้บูฮูว่ามียักษ์หนัง แต่แถวบ้านนะเนาะจะมี
เรื่องไสยศาสตร์นี่บ่พอเชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพี่น้อง
คอยนี่เชื่อเด้อ
พอเชื่อคือตาเชื่อเชื่อมี
ใครบ่เชื่อก็บ่เชื่อเด้อคอยเชื่อคอยเห็น <laughs> คอยเห็นแต่น้อยกว่า
มีได้ ไสยศาสตร์ เรื่องของของแฝงๆ
เชื่อเคยเห็นพี่น้อง เคยเห็นอยู่บ้านพ่อตะกี้
แม่นแล้วแถวนั้นมันเป็นบ้านนอกเนาะ
แต่กี้แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะบ่ฮู้ว่ามีบ่ หมายถึงเราอดีตนะตะกี้ คือสมมติว่าคือเจ้าหมักข่อยจังซี่นะแต่ผู้สาวบ่มักจังซี่
อืม
เขาเอิ้นใส่ว่าผู้สาวผู้สาวจังซี่ แต่ทางผู้สาวเราบ่พอใจจังซี่นะแบบบ่มักว่างั้นเถอะไป
เออนั่นนั่นแหละ แล้วก็เอาของใส่ผู้สาว ของให้ลงหรือให้หยัง ให้รักให้รัก
หายเป็นบ้า
อืม
แบบเจ้าเมินเขาแบบว่าเขาเอิ้นผู้สาวคืองามแท้แบบเบิดเอ้ยอย่ามาท่วงกูบักห่ามึงว่ะน่ะคือมึงบ่ จังซี่นะ ด่าด่ากัน
แต่ความรู้สึกเนาะ
เออเขาเล่นคองตะกี้
แต่คนเฮาก็บ่ถึงเอาคันแบบเป็นบ้าเป็นหยังเนาะเพราะว่าชีวิตคนทั้งคนเนาะพี่น้องเนาะ
เขาเล่นคองใส่กันคือเอาขี้เถ้าตะกี้ขี้เถ้าในเตาไฟ ตะกี้เขาดังพื้น เขาไปดังถ่าน เขาไปดัง แบบนี้เขาดังพื้นมีเตาด้วยค่ะ
เอา
แต่ว่าคลำหลายอย่างได้ คลำบ่ได้เขาเจ้าของเป็นปอบ
พวกเห็นของ
ลำบ่ได้ก็เป็นปอบเองปอบกินเจ้าของเองก็ตาย
บอกไปกินตัวเอง
เขาว่าง่าย
มีแต่เขาพูดแหละเขาบอกไรนี้เขาไรนี้คนจากบ้าน ปอบเนาะ
พยายามบ่ได้มันกิน
กินลูกกินลูกกินเต้าตัวเองแล้วเขาไปกิน
มันกินข้างในมันนะ ตัวเองมันก็พอร่างมันสลายไปอ่ะ
เอาคนอื่น
มันก็เข้าคนอื่น
จะเป็นผีปอบเร่ร่อนไหมนะ
แค่นาคำมันบ่เป็นตาไปกัดเขียดดอก แถวชนบทอีดีนะพี่น้อง สิเห็นผีปอบออกมาหากินเขียด
นั่นแหละ
อ่ะเห็นเขากินแซ่บมันบ่
อืมเนี่ยกินคือแต่กินไม่ใหญ่เนาะ
อืมอยากของข่อยแหละเนาะ นี่ข่อยกินกระยางข่อย กินแบบคุ้มค่ามันเบิดนะ
อ้าว
เออน้องนัด ว่ามันยังไงพอดี
กินยาล่ะ
โอ้ยกินข้าวเลย
เอาคลิปนี้ก็น่ากับสีลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ครับ
กินข้าวแกแมงดาใช่ไหม
เมื่อนี้ก็มาเล่าอดีตนิดนึงเป็นอันโดน
เราคุณพี่ปอบ บ๊ายบาย
บายบายพี่น้อง